วันนี้พี่เป็นรุ่นไหนมาบ้างพี่
มารุ่นเดียวเลยครับแดด ลูกสูบ67มิลครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มีโปรแกรม Rottae on Tour ที่จะไปณสนามจอหอที่จังหวัดนครราชสีมากันนะครับเพื่อนๆซึ่งในวันนี้เราก็มีกิจกรรมที่จะไปออกบูธที่สนามรวมไปถึงมีรถที่จะไปแข่งวันนี้เราจะนำเจ้าแดดในรุ่นลีด4คาบู67 มิลนะครับ2คันกับเจ้าชินจังไทยแลนด์โดยช่างบอลสุรินทร์ครับซึ่งในวันนี้น่าจะมีแข่งช่วงค่ำๆเพื่อนๆ 3-4 ทุ่มมั้งผมจำรายการไม่ผิดก็เดี๋ยวแล้วไงเรามาติดตามชมก็ฝากเป็นแรงเชียร์กับพวกเราด้วยครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็มีไปออกบูธมีพิตตี้จะสวยจะน่ารักแค่ไหนเนี่ยจะปี๊ดป๊าดแค่ไหนจะเปรี้ยวจี๊ดแค่ไหนเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวถึงสนามเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปที่บูธกันอีกทีหนึ่งรวมไปถึงพาเพื่อนมาร่วมดูกิจกรรมภายในสนามอีกทีหนึ่งรวมไปถึงรถแข่งที่เรานำไปแข่งซึ่งวันเนี้ยในรุ่นของ53ทงเชงและกัปตันเป็ดของเรารุ่นของ KR วันนี้ไปไม่พร้อมยังไงก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันเพื่อน ไปเพื่อน ครับแล้ววันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์ช่างใหญ่ของเรานะครับ กับช่างบอลสุรินทร์ไปเพื่อน เอาพี่สวัสดีครับพี่โอ้ได้ข่าวว่า
ครับ
วันนี้ กะเต็งนะใช่ไหมพี่วัน
ใช่ครับ
นี้พี่เป็นรุ่นไหนมาบ้างพี่
มารุ่นเดียวเลยครับแดด ลูกสูบ67มิลครับที่เปิด
67
ครับ
โอ้โหวันนี้ส่งสองลำเลยพี่เหรอ
ใช่ครับสองลำ
ไม่ธรรมดาทีเดียวเนี่ยเป็นไงพี่วันนี้คาดหวังไว้ยังไง
ก็ขอติด1 ใน 3ก็พอแล้วครับ
โอ้โห1 ใน 3ด้วยเพื่อน ก็ยังไงเนี่ยเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยและทีมงานเนี่ยไปดูทีมแต่งของช่างบอลหน่อยว่าเขาจะเป็นยังไงช่างบอลมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านไหม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในรายการ NGO แดดลูก 67 มิล
ไม่พลาดแน่นอนเพื่อนช่างบอลการันตี เดี๋ยวชมในหนังเพื่อน
6.722 ครับเข้ามา 6.775
ครับจากเมื่อคืนครับเพื่อนๆเมื่อคืนเวลานี่ยากยาวในการแข่งเนี่ยไปถึงตี 3เลยโอ้โห เล่นกันเรียกว่าแบบง่วงหาวเหงานอนกันเลยทีเดียว ก็เมื่อวานผลนี้ออกมาก็คือ ในรุ่นคาบู 67 มิล 2 คันกายเจ้าชินจังไทยแลนด์ของเราครับโดยช่างบอลสุรินทร์ได้รับ ที่ 2 กับที่ 4 ครับ ขับขี่โดยน้อยโคราช ก็ขอแสดงความยินดีกับช่างบอลสุรินทร์ด้วยแล้วกัน กับ ชินจังไทยแลนด์ ก็วันนี้เราก็กลับมาแล้วครับเพื่อนๆเมื่อคืนเพลียเลยทีเดียวยังไงก็ฝากขายของเพื่อนๆนิดนึงก็ฝากวงล้อ Rotte Professional Rim สามารถใช้งานได้ทั้งถนนทั่วๆไปรวมถึงในสนามแข่งขัน เป็นวงล้อที่ 7 เป็นล้อมิเนียมที่เกรดคุณภาพแล้วก็แข่งครับเพื่อนเป็นงานยิงทรายละเอียดสวยกริบคมกริบซึ่งในช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อวงล้อ ROTTE Professional Rim 1คู่เนี่ยจะแถมเสื้อ ROTTE 1ตัวเพื่อนๆ ภายในกล่องเลยแต่ สำหรับเพื่อนๆที่แบบต้องการที่แบบวงล้อราคาประหยัดก็คือวงล้อลันแดกผลิตด้วยมาตรฐานคุณภาพชัดเจนเป็นวงล้อคุณภาพที่ทุกคนควรเลือกใช้ครับผมแล้วก็รวมมาถึงสวิงอาร์มอลูมิเนียมเรามีให้เลือกทั้งว่าจะเป็น arm เชงหรือ arm แบบทรงเดิมๆรวมมาถึงสเตอร์หน้าสเตอร์หลังและโซ่ ROTTAE นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันซึ่งวันนี้ยังไงก็ขอลาเพื่อนไปก่อนครับก็สนามหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนติดตามรับชมรายการของเราด้วยครับกับเจ้ากัปตันเป็ดออนทัวร์แล้วเจอกันครับเพื่อนๆสนามหน้าที่ไหนแล้วพบกัน